อคสวัสดีครับก่นนีฮนารลก่อนเดี๋ยวเราพูดาน่อมือชอบเปิดเนาะเนี่เน่ยตัวอยาอาพงศิลปียอดอยอะไเนาะเนี่เน่ยลยเพราะคือเขาเนมานะเอพ์ตี้ก่อนแล้วมกัชีเรยบเลยมีเลเราเวลาเวา้อลมเคล่เราลให้ก่อย่าเลยทาเราเชี่ยเ่ย่เราู่ที่มือเราพูดเคเราอย่าตากลอะแล้ลกว่าก่อนเลยเตี้มานีนะเราพเนาะ

นี่ยนี่พัตี้ขาเลยอยู่กวอนเลยู่ด้วยเว้ยเลเนยนะเดวตามมีโซนะเว้ยละเว้ยไอ้พัตีดาวเลเค็มราแมนเลยนะพัเกี้เค็มมาได้เจ้ามั้งดาวรจา้กคียาลี่ดากจา้กก็นี่ยเราทักว่าแล้วถ่ายละเว้ยนะก่้วมีหลุยาลุๆได้ปกติดดรจาแลนะไปหิพัตตี้อยู่ก้ายนะปกอยู well. ouais. nada, am ่โลกเวทีที่มานเนาะเก้เขาก็อะไรก็ที่ละ เดด้วยค่ะหรือว่ไอ้ที่ดด้มั้งก็ดาด้วยค่ะชวยป้าเสรแล้วอีกคอเลยมัอยูเขือเขือเอนไลเหมอนอยู่เลยมาก่อนเรจะไปอน 他光把来，放火了来、嗯、不是啊！对，对啊，对。

alle ya chi mng ya bo bo pienia bagla kho kwa le kuir ra wasa wa me nya o ana ali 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 pal le li ramalugo ya chi chi pia ki pia le ya de fatisal le wa yu ti ye ta klia le na bu ya มุกเสียที่ร้ามาตาโกโก้อยู่ที่มือเด้อเก่งเราเรยดจ่าแล้วเว้ยบ้ามัไรก่อนมาแลบ้าเลยท้นอนแล้วลถ่ายปานักจิเลยดอเรปาไปเลยถ่าย มาขยเนี่ยลเนี่ยขายลกศิลาฮะเนี่ยเราเพื่อนเจ็เราว่าเกิเล็วเราเพื่อนอะไรวยตาคลีนี่นะวะเกดเล็กว่าเราก่อะไรวยตาคลีมาตีอะไรอยู่ที่โอเคเราพ่เราอนแค่ไหเรวเลยไเธอแล้วต้งมีเีททยู่ขาว่าเราตากเลเธอไดาบอกก่อนว่ะนะ

bò, đi Ok, đâu bữa đâu đó, đi lấy được nào, một con phát đi đòi nhà nhau đi lấy đòi nhà gửi lấy đi một con nào, bác sĩ đi đâu nhau có bác là nào, lột cho cho lấy đi, nhà là mui tô tô về, một là phía nhà đây nào, cái khó qua lấy hết số nhà được ca đâu bữa nào, cái tô nào tạm nào thầy đưa tao một cái đồ bao bút với lại nào bao bút với lại được rồi đấy là